พี่น้องเห็นไข่สามันบ่
โอ้ยสมาโดคักแต่ซ้ายโอ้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 ย
ซื้อมา 30 บาท
ไฮไลท์ของน้องงัวความผงความหอมก็ นอกจากผักอีเลิศก็ต้องมีผักแพรวแล้วครับผมน้ำแบบเข้มข้นเลยครับ
สิกินให้มันเบิดเลย
ว้าย
จวดจัดจังหน่อยเนาะ ล้นโหเสียดายน้ำ จำกับเขาฮ้อนๆแซ่บอะไรพี่น้องเอ้ย
พ่อว่าสเต็ปนี้ครับผมจับจำน้ำก็อิ่มพอดีครับพ่อ
แม่นลูก ดีได้เลยเนาะ ใหม่ๆสดๆสวัสดีครับพี่น้อง
เขียนตัวเนี้ย
<coughs> พ่อน้อยได้น้องโง่ครับ มาใหม่ๆสดๆเลยเด่น ไปเอามาวังนึงแล้วครับ แต่ว่ากระต้มไว้ตอนแรกมื้ออื่นเช้าเด้อครับยังได้ออม นะโอ้อย่างงามอยู่เด้ ไข่สามัน โอ้ย2 กิโลนิดๆครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปล้างแล้วก็เราไปเสิร์ฟหม้อต้มไว้ครับมื้อเช้าอย่างละออมสู่พี่น้องกินครับ จังทำมากินนำกันเด้อครับพี่น้องไปล้างซะก่อน ข้างหม้อแล้วได้พี่น้องบาดนี้ เอาใบตะไคร้ลงห้องก้นหม้อก่อนครับ ย่องๆจังหน่อยก่อน ยังละมีดีดเห็น
ใส่น้ำนิดนึงนะครับ
ก็เพราะมีทันได้เสือหลายลูกเพราะว่าเราเบิ่งน้ำที่มันอยู่ในน้องงูหาเธอมันออกมาหลายแล้วก็ เลยเสือห้องก้นหม้อไว้หน่อยนึง เราน้องงูมาลงก่อนไป ไป โอ้ เพราะว่าน้ำอยู่นี่ก็หลายเติบเด้พี่น้อง เติบ อ่ะเรามาเสืออีกดอกบัน บางหันมันกะมีทันที เติมน้ำเสือแล้วเด้อพี่น้องยาหัน เลยให้ลูกเคยเอาน้ำมาตื้มมีสะเดาะเสือไว้ห้องก้นที่แรกพอได้วางตะไคร้ ตอนนี้ก็เราปิดฝาหม้อครับพี่น้องเดี๋ยวหาฝาหม้อก่อน นี่
แม่ปางหายเงียบเลยครับ
โอ้ลืม
เนี่ยเกลือป่ะครับพ่อ
แม่นลูก
<laughs>
โอ้โห
เนาะอ่ะ
เกือบ
เกือบแล้ว
วันละ
เกือบ
เกลืออย่างเดียวนะครับพ่อบ่มีผงชูรส
แม่นเสื้อแต่เกลือไว้ก่อนยามเราไปปรุงตอนออมยังเสื้อสุรส เพราะว่าเราเสื้อเมื่อนี้น่าจะพอดี นั่นละเค็มซะละ มีกล้าเค็มแล้วเนาะ ตั้ง2 โลอยู่นี่ประมาณ2 ช้อนช้อนละโล สำนี้ซะก่อนหาเค็มแล้วแก้มีได้ หม้อฟดมาถึงเติบแล้วได้พี่น้องปิดฝาหม้อสนิทมีได้ครับบูม ดันฝาหม้อเบิ่มโหลดไฟแห้ง ไฟเต็มที่ คือมื้อนี้ละต้มไว้พอดีสุกนี่แหละครับพี่น้องแต่ว่าเรามีทันได้เอ็ดกินเด้อครับมื้ออื่นครับมื้ออื่นเช้าครับ พอมันสุกนี่ก็ละเก็บเอาไปไว้ในโคแล้วก็มื้ออื่นเช้าจังละมาอุ่นให้มันฟดลุกๆแล้วก็ยังละเอาไปปรุงครับ จังถ้ามากินนำกันเด้อครับพี่น้อง อ่อมน้องโง่มื้ออื่นแซ่บๆนี่ได้มาใหม่ๆสดๆ ไปได้นำพ่อใหญ่ใส่ครับแม่ยายผมเอาไว้ทาดอกเพิ่นนั่นโง่เพิ่นได้ลูกได้น้องเพิ่นก็เลย ถามว่า เยอะบ่โอ้ยก็สุดยอดแล้วเนาะ ละปรุงไว้ซะก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้ คือ
เช้าวันต่อมาครับพี่น้องครับผม <laughs> เช้าแล้ว คุณครับ ทางคุณทรายก็กำลังสิ เตรียมเฮ็ดแนวอยู่แนวกินครับผม
สวัสดีค่ะ กินหมูปิ้งแต่เช้าค่ะ
อืม
<laughs>
คุณพี่น้อง
ทรายพาแม่ไปหาซื้อแนวกินบ่ทราย
สวัสดีค่ะ
แม่มากินน้องงัวนำหมู่เด้อครับพี่น้อง
กินข้าวมันไก่พู้นแหล้วเลา
<laughs> บู๊ย
เอ้า อันนี้ก็
มันก็ของหายากค่ะ
อิหยังครับไข่มดแดงบ่ครับ
บ่ค่ะมันแพง
อ๋อ
100 <laughs> กินแซ่บ
อันนี้สิกินอันนี้แล้วหมู่เจ้าก็กินอันนั้นบ่
อืม
แม่สิกินข้าวมันไก่หวัดดีครับ
ก็สิส่งนั่นตั่ว
<laughs>
ไปสิไปขัวมันแข็ง
ข้อยพาสิลอยเอาน้ำอ่อมน้องวัวหาดไว้
อือ
แล้วบัดนี้
หมอมันสิได้
หมอดก่อนซะเนาะ
มาแล้วจ้า แจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยซอยเดิม รสชาติอีสานบ้านเรา ใส่แมงดาตัวเป็นเป็นหอมหอมซื้อติดบ้านไว้กินข้าวแซ่บขึ้นแท้แน่นอน สนใจสินค้า add LINE เข้ามาได้เลยเด้อจ้า
นี่ครับพี่น้องครับผม
ห่วย สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง
หลังจากสวัสดีตอนกลางคืน
ต้มไว้อย่างสุกแล้วได้เมื่อคืนนี้ อันนี้ดังไฟ ละเตรียมไว้ถ้าอ้อมครับบัดนี้ เรามาซอยแล้วก็ละ ข้างหม้ออ้อมจักหน่อยครับเสิร์ฟผักอีเลิศผัก โอ้ผักหอมหลายอะไรอย่างอยู่ครับมีท่านได้ไปเก็บเดี๋ยวก่อนเด้อเสิร์ฟถ่านก่อนไฟละหมอดก่อน เมื่อนี้บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยลมพัดวือๆแต่เช้า
โอ้พ่อแม่อยากกินตำปลา
แต่ว่ามีที่ฝนน้ำบ้านเพิ่นรอบนี้ ที่เพิ่นว่าอัน
เห็นอยู่ข่าวบ่ครับพ่ออยู่สารคามไหมครับ
พายุฤดูร้อนฮะ
ลมแรงๆไหมครับ
นี่ เห็นแต่ลงบ่ห้าอำเภอหามีท่านได้อันเฮาเบิ่งอยู่ จักอำเภอเลยเนี่ย
คนแล้วอยู่ในสะโตมาสารคามเลย
โอ้ มีไหวแล้วว่าคันเป็นแนวนี้จักมันล่มเม็ดเพลอซั่นดอกตกก็ตกมาดีๆงามๆรถไทยเนี่ยเนาะพี่น้อง
<laughs> เก็บผักอีเลิศก่อนครับผม
ผักอีเลิศคือทรงสิประชวรแท้เนาะ
<laughs>
เก็บดู๋คักเด้อจ้ะ ยามได้เก็บก็เก็บนำกันซุมื้อ
ใส่อาบน้ำแล้วบ่ครับ
อาบแล้วค่ะ
คือบ่ใส่รองเท้าอันนั้นใส่ชุดแบบนี้นะ
ใส่มาแล้ว ใส่มาแต่ตลาดแล้ว
ใส่รองเท้าสกอร์ไหมครับ
แดงว่าซั้น
อยากได้รองเท้าสกอร์ปานเด็กน้อยเว้ย คือเป็นตาลกยากนะครับทราย
อืม ขวนมันแน่นเดะ
หอมเปรย์นี่ยามเก็บนี่มันสักมือแท้เดะครับนี่แหลมๆจั่งซี้
ปลูกหอมเปรย์บ่งามจ้า
ปลูกยากบ่ครับทรายหอมเปรย์ครับ
ผู้ปลูกง่ายเพิ่นก็ง่ายอยู่เดะจ้ะ
ผู้ยากเพิ่นก็ยากเนาะ บักพริกต้นนี้คือซะมาดกคักแต่ทรายโอ้
ซื้อมา 30 บาทกินจนว่า
ยๆๆๆๆ สุดเท่านั้นเลยครับ นี่ครับ ไฮไลต์ของน้องวัวความหงความหอมก็ นอกจากผักอีเลิศก็ต้องมีผักแพรวล่ะครับผม ใส่จักหน่อยหนึ่งประดับขอดประดับ ความหอม เว้ามาแล้วน้ำลายไหลจ้าวๆ นี่ครับ
เราไปซอยซะก่อนได้อพี่น้องบัด หม้อกันกะค้างขึ้นดอกครับมีทันได้ฮ้อน แต่ว่ามันสุกคักแล้วครับ ต้มไว้เมื่อคืนนี้ ว่าขีบมองเลยเนาะมันละมีเป็นตะลุด ลุดสูงลงนี่มีไว้ได้น้องพี่น้อง
โอ้โฮ
<laughs> โอ้ ทางนี้บ่พี่น้องเห็นไข่สามันบ่
โอ้
โอ้โห ซึ่งมออยู่ดอกพี่น้อง <laughs> ฮะบานนี้ ละซอยกันเด้อพี่น้องบานนี้ โอ้เปื่อยพอดีแซ่บเลยเด้อพี่น้อง นะ หะโกยมัน บ้าคือเป็นตาแซ่บ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งห้องเลยเป็นตาแซ่บไปเบิดคันว่าน้องโง่น้องควาย
โอ้ย
อันนี้น้องโง่นะครับพี่น้อง
พ่อบางอย่างกินหนองควาย
รอบบางอย่างน้องควายวันนี้กินน้องโง่ครับคันไข่สาเลยใหญ่แน่ก็ผ่าครึ่งครับไข่น้อยแน่ก็เอาเบิดไข่ นี่เอาใหญ่ๆเลยบ่ลูก
จ้ะมาไข่สาน่ะบ่ต้องทา
โอ้ เราไม่ได้
ใส่เอาจากคำหน่อยใส่
เดี๋ยวเสียอรรถรส
ตาตีขึ้นผลบ่ลูกเอ้ย <laughs>
กินนั่นน้องวัวยามใดต้องคิดพ้อแต่บ่าวปุ้ยแหมครับพ่อ เลากินกับน้า
อื้อ
มาขอตัดเครื่องหน่อยเด้อนี่มันใหญ่
แอแหม
เลากินสะใจคักเนาะ
โพดอ่ะ
แม่นครับ
กินแบบกินจนไส้มันใส่ด้วย
เป็นตาแซ่บ
<laughs> อยาก
โอ้โหนี่
แน่แน่แน่ <laughs> ยุ่งยั่ว
อันนี้
อันนี้
ผู้ไทยเพิ่นว่าผ้าลายมันพี่น้องนี่ ยำก๊อดก๊อดก๊อดดีแท้เด้นี่นะ
ผ้าลาย
ผ้าลายก็คือเป็นผ้าห่มผ้าลายชุดผ้าเพิ่นละนี่แม่ลูก ว่าผู้ลาวเพิ่นอ่านละมีเข้าเจอว่าเพิ่นเลยเป็นผ้าลายคือผ้าลานนี่ล่ะ
อ๋อ
คันว่าผ้าลานเฮินนี่ห่วยผู้ลาวก็งงคือเดียวแล้ว มีว่าแต่ผู้ลาวแล้วภาคกลางภาค
อิหยังบัดนี้ฝรั่งฮะ
นานขนาดลูกยังมีทันได้รู้จักว่าผ้าลาน
ชาน ชานบ้าน พื้นบ้าน
ฝาเฮินลูก
ผ้าแนวอ้อมฝาไม่ใช่นี่พ่อเว้าดูอยู่เด้ครับชาย
ผ้าลานเนี่ย ผ้าลาน
<laughs>
คันมีลองนี่มีรู้จักว่าแซ่บเด้ลูก
ชิมรสชาติ original ก่อนค่ะ
คันผู้เลยมีท่านได้ลองก็ลองเบิ่งเด้อครับเพิ่มมีท่านได้เคยก็ เสียดายน้ำนมมันขอเย็นหน่อยจักหน่อยละ
โอ้มัน ต้องลองอีกบ่ครับยังบ่รู้รสชาติ
ขอชิมพาลายหน่อยเด้อ
เอาแม่ลูก
อื้อหือ อืม
เจ้านี่ไปเฮ็ดรายการกินนี่เลยใช่กินไปแต่แซ่บแล้วเดี๋ยวนี้
เอาเลย ยามเฮายำนี่ดังกัดกัดกัด เอามาลงหม้อใหม่อีกเทื่อนึงเด้อครับพี่น้องบาดนี้ ไปซอยแล้วก็เอามาลงหม้อนี่ พดอุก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 โอ้น้ำกับตอนพอดีเดียวเลยว่ามื้อนี้
ผักลง
รู้สึกว่ากลิ่นหอมนัวเป็นพิเศษขนาดมีให้ได้ซิมเด่นพี่น้อง เดี๋ยวกันเด้อเดี๋ยวพอเอานี่ลงมัดซะก่อน เดี๋ยวกันเด้อพักละเลิงลูกเพื่อมันอุกๆซะก่อนเพราะว่าความเย็นของน้องโง่ลงไป
ใส่ผักครับบัดนี้
ผักคุณเลิศ กับต้นหอมไปก่อนเลยค่ะ ผักอันอิหยังเกาะสะระแหน่ผักแพรวถ้าโรยตามหลัง กับหอมเปรย์ มันจั่งหอมเป็นพิเศษ
ว้าโธ่ น้ำแบบเข้มข้นเลยครับ
สิกินให้มันเบิดเลย
ว้าย
ซดคำใหญ่ๆ
แล้วยกไปแล้วได้พี่น้องบานไปปรุงพุ่นละ
โอ้เอาแบบพออุ่นๆครับผม
เสือแจ่วโค แต่ว่าผงชูรสเสือไว้แล้วเด้อครับ ก่อนละปรุงเมื่อคืนนี่ ซอสนึง โอ้เป็นตาเผ็ดแต่ละ จวดจัดจังหน่อยเนาะ
พากันเว้ากับชายตั้งแต่ตอนคลิปก่อน
ข้าวโคลงไป
บอกว่าพี่น้องผู้ใดบ่กินน่องวัวก็เอามาขายให้ได้เด้อครับ
เดี๋ยวถ้าซิมเบิ่งกันได้อพี่น้องกัน
โอ้ใส่สองอย่าง
เพราะว่าเก๋อกับชูรสเสิร์ฟไว้แล้วครับเมื่อคืนนี้ น้องโง่นี่ไม่ได้เสิร์ฟเหลือมากมายนะครับมันมีความแสบของมันน้องโง่น้องควาย
แม่ได้จางใส่ของไก่แล้วบ่
เดี๋ยว ซิมเบิ่งกันได้อบาดนี้
อีพ่อเทหนีเลยเด้อ
พอดีเป๊ะเลยพี่น้องสุดยอดเลย
กินให้หมดเลย
<laughs>
ป๊าดสีน้ำแม่เข้มข้นครับพี่น้องเอ้ย
มีเป็นตะล้นบ่ลูกมีล้นแล้วเนาะ
บ่ล้นหรอกครับพ่อครับคุณน่ะ
ถ้าล้นโอ้เสียดายน้ำ
<laughs>
จำกับเขาฮ้อนๆแซ่บอะไรพี่น้องเอ้ย
พ่อว่าสเต็ปนี้แล้วครับผมกับดำน้ำก็อิ่มพอดีครับพ่อ
แม่นลูกของแซ่บนี่
โตพี่น้องเอ้ย
กินน้อยๆก็อิ่ม
ของแซ่บหายากอีสานครับผมนี่
ขาคิดนี่ความปรับบับ
แน่
มาเด้อครับพี่น้องบ้านนี้
โอ้ยอย่ามาเชื่อค่อยหลาย
FC แฟนครับทุกคนมากิน อ่อมน้องโง่ครับมื้อนี้
ทางผีเฮา
นะมาฮอดแล้วก็
ใครก็บ่เอาจานมาใส่อันนี้
ไม่เชื่อหรอก
กินเลยล่ะพี่น้องโคแมงแคงก็มีเด้อครับ กิโลทะเลกับโล1,800บ่
บ่รู้
ป๊าด
อันนี้100
100บ่ได้พอขีดพี่น้อง
500 นี่ละมีเต็มถ้วยน้อยนี่เด้จะเบิ่งเลย100เห็นอยู่ในคนถ้วยจ้องล่องเนี่ย
กินโลนเฮาไปหาบ่เป็น
แม่น
โอ้ย
บุ้ยอุปกรณ์หมู่เลยพุ่น เสียงนกจิบจิบจ้ะ
มันสิหั่งมันทั้งหัวเราน่ะ
ไม่เอาไหม
สุดยอดพี่น้อง
เจ้าสิติด
แม่ครับผมว่ามีคนจ้างกินจัก100,000แม่กินมื้อนี้ครับ
คือสิบ่คือดอกลูก
โอ้ยยายเจ้า
เอาคันได้กินก็กลืนเนาะคันกินคายก็ได้กินอยู่นั่นล่ะ
ไฟนี้เพื่อท่านผู้ชม
ครับพอน้อยสิมีหาแต่จ้างว่าแต่ห้อง
คือเว้าหน้ามึน
ไก่ไปเลยกับเจ้า ไก่เลยพอดีบ่ลูกมัน
สุดๆ
ลูกสาวเอาไข่สาใหญ่ๆพี่น้องเบิ่ง
เอาข้าวคำใหญ่ๆเด้อประหยัด อืม แม่นแซ่บกะด้อ
สุดยอดพี่น้องเลย
เอา โอ้
น้ำเข้มข้นดีเนาะใช่เนาะมึงจากลักษณะนั้นไหม
นัว
โอ้
นัวก็รอบก่อนนี่
น้ำมันข้นเด้เนาะนี่เนาะงวดตัวนี้เนาะ ที่จริงมันสิออกขาวๆเด้
<laughs> พอว่าแล้วมันแซ่บ
น้องเมียเด้คัน มักขยันบ่
มีฟังได้
หาปลา น้องเมีย
แต่ผู้ชาย
เอ้าก็น้องเมียก็หาปลาก็มักหม้องเลาหาปลาตั่วเนาะ
นี่เราจะ
มักอยู่มักมองเหล่าเอ็ดเวหาปูหาปลาในการเนาะ
เออ เห็นอยู่บ่พาเราไปลุยหม้องนั้นเพราะเราเป็นบะลำ
อิหยังมันเนี่ย
ไข่สาอ่อนมันตลก
อันนั้นตัวแนวมันแซ่บ
นี่ใช่คือตั้งจะตั้งใจกินกันคืออะไร โอ้โต
ผู้เจ้าก็จะเป็นพากันแซ่บเนาะ
จำได้กินแล้วจำจะตั้งใจซะ
โอ้ทำไมเป็นเสียบพี่น้องเอ้ย
มันแซ่บอีหลีเด้อลูก
มาแล้วค่ะกินข้าวมันไก่
โอ้เป็นแต่อย่าดูแม่
ดีใจนำข้อยเป็นหยัง
มีร่องดอกน้องใหญ่มันติดกระบุน
อืม
ดีแล้วแม่ที่เจ้าบ่กิน
ข้อยลองดูแล้วเฒ่า
แต่กำลัง
สองสามเที่ยแล้วแต่ข้อยลอง
แล้วให้ชิมนำหม้องใส่มัก เหยื่อกล้วย
โอ้แซ่บคัก
สดถึงน้ำถึงตอนแห้งคักเด้อลูก
เป็นใด
ข้อยก็เป็นซื่อๆไหมเป็นซื่อๆซื่อๆนี่ล่ะเอ้า
คือจั่งทรายบ่มักกินอันนั้นอะ
แม่น
คือจั่งทรายบ่มักกินลาบเทาอะ
บ่แม่นว่าบ่มักเด้อค่ะเป็นซื่อๆเป็น
แซ่บเด้อลูกลาบเทากะ
ก็บ่มักเลย คันพ่ออยากพ่อบอกทรายได้
แต่ว่าคือเอ็ดมันค่อยเป็นตอนลูก
ทรายเฮ็ดให้ได้
อ้าวเราก็ลวกสุกคือป้าอินเฮ็ดนั่น
ทรายเฮ็ดเป็นแต่ว่าทรายบ่มักกิน
เคยแต่กินน้ำพ่อน้ำแม่เพิ่นเอ็ดให้อยู่ให้กินแต่เก่าแซ่บอยู่
พ่ออย่าลืมทำลาบหมาน้อยนะ
มันใหญ่ก่อน
มันกระปุกนึงเนาะพี่น้อง
<chuckles>
<laughs> ส้มเป็นปุ้มใหญ่ยังไง
นี่ค่ะบักไข่สาใหญ่ๆ
เราไปกินแต่เดี๋ยวนี้โหมันเหลือแต่เงามันเลย
โอ้พี่น้องมาแล้วครับ
ตะกี้สี่ห้าใบก็ลาบอิ่ม
เนี่ย
หลายเขาม่วง
เมนูนี่ถาดละ600
มาได้แม่เอ้ยปุ๋ยเอ้ย กับหมูเพิ่นอยู่น้ำเดียวมาครับ
กับข้าวถาดละ 600เด้อเธอ
สามคน
<chuckles> คนละ200ส่ำบุฟเฟต์เลยพ่อเรา
หอย
ส่ำบ่มีบุฟเฟต์น้องวัวเนาะก็สิเอาพ่อข้อยไป
สุดยอดงาน
<coughs> มันก็สิบ่ได้มาตรฐานนี่ล่ะซาย
ตอนใหญ่ๆ
เขาเจ้าก็สิไปเอาอั่นโคขุน
เอ้าข้อยกิน จักปีละสองเทื่อ
ดีบ่ดีเดือนหน้าได้กินอีก
ผู้ใดอยู่แถวโพนทองบอกทรายแหน่จ้ารจนาซีฟู้ดเปิดไป
บ่ ข้อยยังได้บ่เปิดจักเที่ย
เราไปเอสเถอะลูก
ไปกินตั่วเนาะ
ไปกิน <chuckles>
อยากเอาพ่อไปกินนำอยู่เดะครับมันสุดยอดอีหลีครับ
เลาบ่ไป เลามีหนำซ้ำเลาว่าทรายกินให้เพิ่นขาดทุน
โอ้ฟังว่าฟังเจ้าของร้านมาได้กำไรว้าว
เปลือกกุ้งกับเปลือกขี้กะปูเป็นถังสี <chuckles>
กุ้งกิโลละ500
บ่ฮอด
อิ่มละก็เลยกู
299บ่ครับ
ฮะบ่
ลองเช็ดข้าว
199
อืมแม่นบ่ครับเขาเจ้าสิบ่ขาดทุนอยู่บ่
199
มันหนึ่งมันสอง
หนึ่ง พ่อกินแมงแคงเลยพ่อ
โอ้แซ่บน้อง
บ่ต้องกินก็ได้
เอารอบหลังก็ได้ดอกแมงแคง
อืมเดี๋ยวสิไปแปลน <laughs>
สุดยอดเลยครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนเด้อครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมทั้งลูกเขยลูกสาวครับทั้งแม่ใหญ่ปางครับมื้อนี้กินน้องโง่สุดยอดเลยครับพี่น้องแต่ว่าแม่ใหญ่ปางเพิ่นกินข้าวผัดครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ปิ้งหมูปิ้งหมูพี่น้อง
อย่าดูเด้เนาะยาย ไม่ได้กินนำ
ดีใจนำข่อยโลดนะ
<laughs> เด้ออย่าดู